ก็มาทักทายนะครับ ก็นำฉลานนะครับเจ้าแสนกลนะครับมาเปิดแบ่งให้นะครับ ชุดนี้ตัวผู้มีตำหนินะครับ มันตีกันนะครับ หัวข้างหัวข้างบนมันแตกนะครับผม หายแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้สวยนะครับ ตัวผู้เสียดายนะครับผม จะเปิดไว้ สองพัน รวมส่งนะครับ สองพัน รวมส่งให้นะครับ ติดกิ๊บปีบพร้อมใบประวัตินะครับ สายแม่จะเป็นแม่กิจไฟเสือดำเสือเว้นแตกนะครับผม ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ แต่ตัวผู้มีตำหนินะครับผม เผื่อพี่น้องท่านไหนนะครับ อยากได้ไปทำสายนะครับผม ก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม สอง สี่ หก สาม สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็แอดตามเบอร์ได้เลยนะครับ นะครับผม สวยนะครับ ตัวผู้นะครับ สีสันสวยมากนะครับ หรือว่าจะเข้าไปติดตามในกลุ่มไลน์ได้นะครับผม ลิงก์กลุ่มก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ